เอาละวันนี้ฉันจะพามาดูสารคดีพิเศษตอน หมีโคอาล่าน้อย นั่นท่านอนที่แสนจะพิเศษ เป็นท่านอนที่สง่าผ่าเผยเปิดหมดให้เห็นทุกอย่าง และข้างๆนั่นคือตัว เอ่มลิง แต่ว่าเราจะไม่หันไปถ่ายดีกว่าเพราะว่าตอนนี้สายตาฉันถูกมองไปยังหมีโคอาล่าที่ดูเหมือนจะอยากเล่น แต่ก็ ไม่อยากจะลุกขึ้นมา โอ้พระเจ้ากระดิกหางให้ฉันด้วย ส่วนข้างๆนั่น เอ่มบางทีฉันก็คิดมุกไม่ทันน่ะ เอาล่ะ ส่วนหมีโคอาล่าเธออยากจะลุกขึ้นมาไหม ส่วนเจ้าคือตัว ฉันก็คิดไม่ออก เอ่มเจ้าเหมือนลิงบาบูนน่ะ เอ่มและนั่นก็คือค้างคาวเผือก ที่กำลังหลับไหลในยามราตรี เจ้าจะรีบนอนทำไมน่ะ เจ้าลุกขึ้นมาเล่นแล้วเหรอ สายตาของเจ้าบ่งบอกว่าอยากจะเล่นกับข้าอย่างนั้นน่ะเหรอ เจ้าน่ารักเหลือเกิน ส่วนเจ้า ข้ายังเดาไม่ได้ว่าเจ้าเหมือนตัวอะไร แต่ท่านอนของเจ้าก็พิลึกชอบกลนะ เจ้าก็มีความสง่างามตาสีฟ้า เอาล่ะอย่ามองข้านานข้ากลัวน่ะทำไมฟันเจ้าถึงเป็นแบบนั้นล่ะ ใครกัดกินฟันของเจ้าไป โอ้พระเจ้าเจ้าต้องไปหาหมอฟันนะ อ๋อแต่เจ้าก็น่ารักนะ <coughs> เอาเจ้าหวัดดีอะไรเหรอ เจ้านี่มารยาทดีจริงๆ เจ้าหมีโคอาล่าน้อยอ๋อ น่ารักเหลือเกิน